ครับพี่น้องสวัสดีรอบสองครับผม หลังจากที่เซียนร้อยป่ากลับมาจากโคกที่ว่าได้เห็ดได้อะไรมาเนาะ นี่ก็เลยลองมาหาแถวๆบ้านดูครับผม มาเจอเฉยเลยพี่น้อง อันนี้ก็เลยจะแยกคลิปนะพี่น้อง ถ้าว่าจะไปทำรวมกับคลิปนั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับผม อันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดนะพี่น้อง อ่ะเซียนร้อยป่าก็ไปเดินเลาะๆๆๆดูแล้วล่ะครับผม ก็เห็นอยู่หลายกลุ่มหลายฝูงอยู่แต่ว่าเขากลุ่มไม่ใหญ่ ไม่พูดร่ำทำเพลงกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันเลยดีกว่ารอบสองนะพี่น้อง ไปครับผมครับผม ตอนนี้ก็มาถึงที่แล้วพี่น้อง ก็เป็นหมู่ไม่ใหญ่หรอกพี่น้องแต่เซียนร้อยป่าเห็นหลายกลุ่มหลายหลายหลายที่ครับผม ก็ บ่อนละนิดบ่อนละหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม นี่ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกครับเห็ดปวก อ่ะนี่ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะพี่น้องแล้วก็เข้าไปข้างในเนี่ยอยู่หลังโคนต้นไม้เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง นะครับผมนะ อ่ะแล้วก็ตรงนู้นดอกหนึ่งนู่น อ่าแล้วก็จะมาด้านหลังครับผม นี่ ก็มีหยุ่มละนิดหยุ่มละหน่อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่าครับผม แงะครับแงะ อ่ะก๊อกสองครับผม อ่ะก๊อกแรกเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ ได้มาแล้วครับผมก๊อกแรก อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมอ่ะนี่หยุ่มหนึ่งพี่น้องกำลังตุมๆครับผม เก็บครับ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม นี่อีกสองดอกครับผม ต้องคอยจอบดูแหละพี่น้องถ้าเผื่อบางทีเขาแบบเผลอๆแล้วเขาออกครับผม สองดอกสวยๆเลยครับผม ไปจุดต่อไปครับผมนี่ยังตุมๆอยู่เลยพี่น้อง นี่ ผมเซียนร้อยป่าคิดว่าน่าจะออกอีกแน่เลยครับผม โอ้ไปเขี่ยถูกดอก ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวมาอยู่นี้ครับผม บนแล้วก็ปิดกาแป๊บ อันนี้เชิงจะดอกเล็กครับผมนี่ ดอกไม่ใหญ่ แต่เห็ดในสวนนี่ขาเขาจะยาวมากๆเลยนะพี่น้อง นี่ครับผมนี่ เก็บครับผม ผมนี่ก็จะมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วพี่น้อง จุดนี้เชิงจะดอกใหญ่หน่อยแล้วก็เยอะกว่าจุดอื่นๆนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับผม นี่จุดนี้ดอกสวยๆเลยครับผม ว้าวพี่น้องเอ้ยดงเห็ดครับผมดงเห็ด โอ้นี่นี่พี่น้องเห็นไหมครับผม อ่ะแล้วก็จะไปด้านหลังอีกครับผม ไปด้านหลังอีกนะพี่น้อง นี่ครับผม ด้านหลัง ดอกสวยๆเลยครับผมนี่ ว้าวดงเห็ดครับผม แก้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันครับผม มาสวยๆงามๆเลยพี่น้อง ของแท้ครับผม ก๊อกสองก๊อกสอง ก๊อกสองครับผมก๊อกสอง นี่ครับผมโอ้ขายาวๆเลยพี่น้อง ผม ใจเย็นๆนะพี่น้องเก็บเห็ดครับผม ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะเละหมดครับผม น้อง มาเลยครับผมมาเลยสวยๆครับผม ว้าย ไม่คิดว่าจะออกเยอะขนาดนี้ครับผม พี่น้อง ยาวๆเลยครับผมสวยๆ นี่ครับผม นี่ ต่อครับผม ต่อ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  เปิด เปิด พี่น้องดูความสวยดิ โอ้จะให้บรรยายคำไหนครับผม ขาย่องยาว ครับผมถอนไว้ก่อนเนาะถอนกองไว้เลยพี่น้อง เปิด โอ้ นี่ความสวยครับผม วันนี้ใจเย็นๆนะครับ เปิด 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 นี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บกันดีกว่าครับผม ถือกล้องไว้ด้วยเก็บด้วยช้าครับผม โอ้ดอกตูมๆ ดอกตูมๆก็เริ่มจะโรยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่พี่น้องดูดิ ว้าว กับการถอนเห็ด อีกหนึ่งกำครับผม เปิด เปิด ว้าว เปิด เปิดเปิดนี่ครับผม ตูม เดี๋ยวมาเก็บต่อพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนครับดอกใหญ่เลย บุ้มบุ้มเลยครับผม ว้าวดอกใหญ่พูดนี่ แก้ว นี่ดอกไม่ใหญ่นะพี่น้อง ถอนครับผม เออในสวน นี่ครับผม นี่ครับผม นี่สวยๆครับผม เดี๋ยวไปต่อ ตูมๆเลยครับผม แงะสิครับรออะไรครับผม นี่ สวยๆเลยครับผม โอ้ นี่แหละครับผมนี่ เก็บผมผมเก็บเดี๋ยวไปต่อครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวมาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับผมเมื่อกี้นี้เซียนเลยป่าไม่เห็นนะพี่น้อง เพิ่งจะมาเห็นครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม เฮ้ยพี่น้องดูหมูนี่ครับผมโอ้ยเซียนเลยป่าผมเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย นู่นยาวเข้าไปในป่านู่นเลยครับผม ว้าวคัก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 เอาเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บกันดีกว่าครับผมแม่วันนี้คือมาหมานคักแท้พี่น้องโอ้ เห็ดครับผม เอาเก็บครับผม เดี๋ยวดูมุมนี้กันครับผม โอ้ยวันนี้คือหมานแท้หมานเห็ดครับผมหมานเห็ดนี่ครับผมสวยๆเอาเก็บ โอ้ดินหมูนี่ครับผม โอ้ยดูดู ดูดูว่าหมานบ่ มาลุยครับผม นี่ครับผมสวยๆ นี่ครับผม อีกหนึ่งจุ่ม เกลือไปเรื่อยๆเลยครับผมนี่โอ้สวยๆเลย นี่ครับผม เก็บ เดี๋ยวไปจุดต่อไปครับผมนะพี่น้อง อยู่ในป่าครับผม มีไปทั่วเลยครับผม แล้วในป่ามีแต่ดอกใหญ่ด้วยครับผม นี่ก็ยังตุมๆอยู่ครับผม เดี๋ยวมาเก็บกันครับผม โอ้ เห็นในป่าเดินไปเห็นหมูใหญ่พี่น้องเฮ้ยจะเก็บหมดไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวไปดูพี่น้องโคตรหลาย เดี๋ยวไปดูครับผมพี่น้องดู โอ้ยมีแต่ลานเห็ดทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ ดูครับผม ดูดูดูโอ้ หลายโพดยาวไปนู่นเลยครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูนี่พี่น้อง มา ดูครับผม โอ้ยหลายโพด แม่ยังคักพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บกันดีกว่าครับผม ครับพี่น้องตอนนี้เซียนร้อยป่าก็ มาเอาของไปใส่เพิ่มเนาะ เพราะว่าไม่พอใส่แน่นอนครับผม น่าจะเป็นกระมังเป็นเข่งนู่นแหละครับผม ไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่าอันนี้ก็โทรตามพี่ชายมาช่วยเก็บครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไป รีบไปลุยดีกว่าครับผมเดี๋ยวฝนจะตกแล้วจะแย่ครับผมไปพี่น้อง หาของไปใส่เพิ่มครับผมเอาครับผมตอนนี้พี่ชายก็มาช่วยแล้วพี่น้องถ้าไม่งั้นเก็บไม่ทันแน่นอนครับผม โอ้โหขาวเตอะขาวเตือนเลยครับผม อาจจะลงมือเก็บดีกว่าพี่น้องอาจจะถ่ายได้เป็นบางช็อตนะครับผมเพราะว่ามันเยอะคลิปมันจะต้องยาวแน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปยอดทีเดียวพี่น้องเอาแค่พอคร่าวๆครับผมไป มาแล้ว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  แหวดอกอย่างใหญ่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วไปรวมยอดทีเดียวดีกว่าพี่น้องถ้างั้นไม่ไหวครับผมดูโอ้ดู ความใหญ่ความสวยครับผมเอาประมาณนี้เลยพี่น้อง ว้าว แล้วก็ผมช่วยกันเก็บเลยครับคนละไม้คนละมือสามคนนะพี่น้องถ้างั้นไม่ไหวครับผม ถ้าเซียนร้อยป่าอยู่คนเดียวนี่เละ โอ้ภาพบรรยากาศสนุกสนานครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อมาครับผม มาซอยกันเก็บเห็ดวันนี้วันหมานครับผมก๊อกสองเป็นไงเล่า ถอนครับถอน โอ้โห เอาตะกร้า สนุกไหมครับ
เออสุดยอด
โอ้โห ต่อพี่น้องต่อต่อเดี๋ยวฝนจะตกครับผมมืดมาแล้ว นี่ครับผม เพลิดเพลินจำเริญใจครับผม นี่ครับผม เอายาวๆคลิปนี้เอายาวๆกันไปเลยพี่น้อง เอายาวๆกันไปเลยครับผม แก้ว ว้าว เชื่อเสียงฝนไหม
เสียงฝนห้อง เสียงฝนเลย
ไม่ได้เอาอะไรมาบัง อบโอ้ย เอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละพี่น้องเดี๋ยวทำเวลาเก็บก่อนครับผมใกล้เต็มตะกร้าแล้วฝนมาแล้วครับผม เก็บตรงนี้ครับผม ดอกใหญ่ๆเอาตะกร้าเลื่อนใหม่ผมเนี่ย มาตรงนี้ก็ได้ โอเคครับผม โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดจะเละไหมเนี่ย ยังเก็บไม่หมดเลยครับผมยังเหลืออีกสองจุดที่เซียนร้อยป่ายังไม่ได้ไปนะพี่น้องที่เห็นไว้ครับผม นี่ก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดตากฝนครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูผลงานพี่น้อง อ๋อตะกร้าหนึ่งครับผม อ่ามีอีกน้อยหนึ่งครับผม ร่วมแรงแข็งขันครับผมสวยๆเลยพี่น้องอาจจะเละหน่อยเนาะฝนตกครับครับผมสำหรับผลงานคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปพี่น้องอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าคลิปที่สองนะพี่น้องถ้าจะไปต่อจากคลิปแรกมันจะยาวเกินไป ก็ประมาณนี้แล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม